แต่เอ๊ะสวัสดีนะครับเขาวิวา VTuber มนุษย์สลามที่แสนน่ารักของทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนด้วยนะครับ ไหนๆมีใครในตรงนี้รู้จักเขาหรือยังเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยนะ ไหนๆมีไหมมีไหม งั้นเหรอ งั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนแล้วกันเนาะ เขาวิวาหน้าตาน่ารักแบบนี้ส่วนสูง170แบบนี้ชอบมาชอบมา <laughs> แต่ว่าถึงจะเป็นสลามแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกับจอมมารสลามคนนั้นหรอกนะอย่าเข้าใจผิดเชียวล่ะ <laughs> สิ่งที่ชอบเขาน่ะนะชอบทำอาหารมากเลยแล้วก็เขาบอกไว้ก่อนว่าเขาน่ะทำอาหารเก่งมาก เขาจะแอบบอกความลับของเขานิดนึงนะเรื่องเมนูของเขาน่ะเขาน่ะชอบจับสลามในช่องแชทมาทำอาหารมากเลยนะรู้ไหมถ้าใครเป็นเด็กดื้อแล้วก็ระวังโดนทำโทษนะ นี่คือคำเตือน <laughs> ให้เป็นความลับระหว่างเราแค่นี้นะอย่าไปบอกใครล่ะเงี้ย <laughs> แล้วก็ซีรีส์ที่ชอบดูเขาน่ะชอบดูซีรีส์ซูเปอร์เซนไตแล้วก็มาสค์ไรเดอร์มากเลยและเขามีอะไรมาโชว์ด้วยดูนี่นะ
Black General. Booting Sword. Ready. Fight!
เป็นไงก็มันอดใจไม่ได้นี่นาขออนุญาตเบียวนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> คอนเทนต์ประจำช่องของเขาคือ Live Cafe ที่จะให้เราสลามตัวน้อยของเขาได้มานั่งพักขอกำลังใจในวันที่เหนื่อยล้าแล้วก็มาพร้อมกับเมนูแสนอร่อยที่เขาเป็นคนทำเอง และยังมีไลฟ์เล่นเกมต่างๆที่บอกเลยว่าถ้าดูแล้วเนี่ยจะต้องงงไปตามๆกัน เงา พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะถ้าทุกคนอยากรู้จักเขามากกว่านี้ช่องทางการติดตามทั้งหมดเขาขึ้นไว้ให้ด้านนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ไม่ทันแล้วก็สามารถถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ สำหรับวันนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากสลามตัวน้อยๆตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปให้ไกลมากกว่านี้คอยดูการพัฒนาของเขาไปพร้อมกันนะ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะ
お前はもう
แล้วเจอกันนะ
死んでいる。
บ๊ายบาย